สวัสด,ดีแล้วก right. สว็สบายดีพ่อแม่พี่น้องบุษกรสุก้อนเนาะมันก็มาพบกับวันชาแนลมันนี้วันสิภาามาส้มบรรยากาศแห่พระเวทเขาเมืองเนาะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศแห่พระเวทเขาเมืองเนาะบุญบานหาดทรายมุทเนาะทุกคนนี่เดียวตอนนี้ก็กำลังเริ่มแหกัแล้วเนาะอันนี้ก็คือหมาเด้อทุกคนอันนี้ก็คือพระเวทนี่คนก็ไล่แห้งเนาะทุกคนไล่แห้งหรือตอนนี้ก็เริ่มแหกันแล้วเนาะทุกคน คนก็ไลยเห่งใหม่อนุโมทนาบุญนกันเดอ้อทุกคนนี่อาบุญนกันเดอ้อบรรยากาศบุญพระเวทเนาะบุญใหญ่บ้านหาดใช้มุ่นภาพกระชีสันในเรื่องทุกคนในกระต้อนขถวานเนาะทุกคนภาพมักกระชีสันจังหน่อยเพราะว่าจับมือ มันมีคัดมันมีอันนี้หมายคันซันเนาะนี่ก็คือบรรยากาศอยู่ในวัดเลยทุกคนนี่บาดบานหาดัดแชมมอนกับประมาณนี้เนาะทุกคนกสิทาบีบบวบกสิลายตาเนี่ยทุกคนคนมันลายแหงเนาะทุกคนเนาะนี่ตอนี้ก็เวียนเขามาแล้วก็เวียนซ้ำหอบเนาะทุกคนเวียนซ้ำหอบเวียนซ้ำหอบแล้วก็เป็นอัน จบพิธีแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบซามีเดอร์ทุกคนสบายดีแล้วสวัสดี